สวัสดีค่ะ ช่องยายเก๋นะคะ มากินกาแฟนำกันนะคะพี่น้อง กาแฟร้อนๆ มื้อนี้ กาแฟร้อนกับข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดเฮ็ดเองใส่กล้วย ใส่กล้วย ใส่ถั่วดำ จิ้มน้ำตาลพร้อมนะคะมื้อนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฤดูฝนเนาะค่ะ ปลายฝนต้นหนาว อากาศดี อากาศก็จะดีๆ แน่มื้อนี้ มานั่งกินกาแฟ ข้าวต้มมัดก็เฮ็ดเองนะคะเด้อ เดี๋ยวจิ้มน้ำตาล นั่งชมต้นไม้นำค่ะพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกาไปนำ กาแฟร้อนนะคะ ยายเก๋บ่ทันมีขาตั้งกล้องเด้อค่ะ ถ่ายยังบ่ทันเป็น ก็เลยถ่ายเจ้าของบ่ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเบิ่ง มากินกาแฟนำกันแซ่บๆ ค่ะ